นี่คือ อี พี ที่ผมมีความสุขมากเพื่อนๆ
ลูกค้าสามารถเลือกได้เป็น สอง ช่องทางคือ หนึ่ง จะเป็นซาชิมิหรือว่าจะเป็นสเต็กอย่างเงี้ยครับให้เราแบ่งร้านนี้แซลมอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ราคาตามน้ำหนักครับผม
เกินไปสามร้อยยี่สิบสองบาทเองเหรอถูกมากติดด้วยครับ
ว่าแซลมอนของนอร์เวย์เป็นแซลมอนที่ขายดีที่สุดโภชนาการคุณสมบัติของเขาดีที่สุดถึง สองแสน ต้นๆครับ
สองแสนได้เลยเหรอสามสิบวัน
ก็ตามนั้นแหละครับ
กูจะขายแซลมอนแล้วไป
Yellowfin ครับทูน่า yellowfin
Yellowfin Yellowfin ก็ฟินแล้ว
ใช่ครับ หอยเชลล์จากฮอกไกโดครับผม
คุณมากินที่นี่เหมือนคุณบินไปญี่ปุ่นไหม
ถูกต้องครับผม
ปิดกล้องเลยจะนั่งกินสักชั่วโมงโหโคตรแซ่บเลยอะระหว่างแซลมอนกับพ่อค้าอะไรแน่นกว่ากัน
ผมอยากขายอาหารที่คุณภาพเดียวกับในห้างแต่ว่าราคาฉีกลงมาจากเขาตั้งเยอะให้ลูกค้าทุกกลุ่มประเภทอย่างเงี้ยครับจับต้องถึงได้ช่วงออนไลน์แรกๆยังไม่ค่อยไอ้นี่เท่าไหร่ยังจับจุดไม่ค่อยถูกครับแต่พอมาเปิดเป็นหน้าร้านที่ตลาดเนี่ยครับพลุแตกเลยครับ
ถุงหิ้วฮีโร่เหนียวใสใส่อะไรก็ขายดีมั่นใจใช้ฮีโร่
อีกหนึ่งร้านครับที่ตลาดสดธนบุรีครับเพื่อนครับที่สองพามาดูครับสายแซลมอนพลาดไม่ได้ครับนี่คือแซลมอนที่ขายดีมากกับ Salmon Cat ครับเลิกเลยไม่ทำแล้วรายการวันนี้เจ้าของหล่อเกินไปสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
นี่ครับคุณเบนครับผมเจ้าของร้านนี้ของเรานะครับขายอะไรบ้างวันนี้
สวัสดีครับสวัสดีครับ หลักๆของผมจะเป็นแซลมอนซาชิมิครับผมเป็นในกล่อง portion แล้วก็ลูกค้าสามารถแบบสั่งแล่ได้หรือว่าแบบสั่งให้ดองได้อะไรแล้วแต่แบบว่าตามสั่งครับพาเลยครับ
นี่คือตรงเขียงตรงนั้นเลย
ใช่ครับตามเขียงนี้เลยครับทำสดๆให้ลูกค้าดูเลยครับนี่คือด้านหน้าร้านครับ
นี่เลยผมนึกว่าผมเดินอยู่ที่ตลาดปลาที่ญี่ปุ่นล่าสุดผมไปเดินที่ฮอกไกโดก็ไปตลาดปลาวางแบบนี้เลยอ่ะแต่อันนี้นี่คือคุณได้สัมผัสตรงนี้เลยแล้วเนี่ยเขียนราคาสองร้อยห้าสิบบาทเอาจริงนะโคตรอิจฉาคนบ้านอยู่แถวนี้เลยคุณได้มากินอย่างเงี้ยแล้วนี่คือคุ้มมากนะเนี่ยคุณได้ทั้งแซลมอนทั้งโฮตาเตะทั้งทูน่าครบเลยอะไรขายดีสุดคุณเบน
ของเราจะเป็นเนี่ยครับจะเป็นไฮไลท์ของเราเป็น signature ของที่ร้านคือเป็นแซลมอน portion ก็คือ base หลักๆเขาจะมาเป็นแบบนี้ก่อนจะมาเป็นชิ้นอย่างนี้ลูกค้าสามารถเลือกได้เป็นสองช่องทางคือหนึ่งจะเป็นซาชิมิหรือว่าจะเป็นสเต็กอย่างเงี้ยครับให้เราแบ่งแบ่งส่วนอย่างเงี้ยทำได้หมดครับผม
ได้เลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสามสองสองนี่คืออะไร
คือราคาของเขาเลยครับ
บาทเหรอ
ราคาตามน้ำหนักครับผม
เกินไปสามร้อยยี่สิบสองบาทเองเหรอถูกมากแล่ให้แล้วมีธงประเทศอยู่
นอร์เวย์ครับผม
ทำไมเราถึงต้องมีธงของนอร์เวย์เข้ามาติดด้วยครับ
เพราะว่าแซลมอนของนอร์เวย์เป็นแซลมอนที่ขายดีที่สุดโภชนาการคุณสมบัติของเขาดีที่สุดตอบโจทย์ที่ดีที่สุดสำหรับคนไทยครับผม
เขาอาจจะสงสัยกันอันนี้มันแซลมอนหรือปลาเท้า
ร้านนี้แซลมอน ร้อยเปอร์เซ็นต์
ต่างกันยังไงครับระหว่างแซลมอนกับปลาเท้า
คือถ้าเป็นปลาเท้าเนี่ยตัวเขาจะสั้นกว่าถ้าเป็นแซลมอนเขาจะยาวกว่าและสีเขาอะเราสามารถดูจากตาได้เลยแซลมอนสีเขาจะส้มออกส้มนวลๆบางๆแต่ถ้าเป็นปลาเท้าเนี่ยสีเขาจะเป็นส้มเข้มเข้มแปลกๆอย่างเงี้ยครับแล้วก็สีไขมันก็จะชัดกว่าเปิดดูได้เลย
อ่า อ่า โอเค กลัวหกไม่ใช่แซลมอนหกน้ำลายหกของโปรดซะด้วยโอ้โห แซลมอนเนี่ยคุณดูลายลายไขมันต้องเป็นแบบนี้
ครับผม
บางๆแบบนี้ไม่ได้หนาเกินไป
ครับผม
แล้วก็สีจะส้มอ่อนๆแบบนี้ถูกไหมที่เขาบอกว่าร้านนี้ขายดีมากๆวันวันนึงนี่ขายได้เท่าไหร่ครับ
ครับ ถ้าวันธรรมดาตกเฉลี่ยประมาณ เจ็ดหมื่น ถึง เก้าหมื่นแล้วแต่ลูกค้าใช่
เดี๋ยว เจ็ดหมื่นถึงเก้าหมื่นเลยเหรอเอาวันพีคๆล่ะ
ใช่ครับผม แสนไปปลายถึงสองแสนต้นๆครับ
สองแสนได้เลยเหรอ
ครับผม
เอางี้ผมคิดกลางๆเนี่ยขายทุกวันไหม
ทุกวันครับ
ทุกวันวันละแสนสามสิบวัน
ก็ตามนั้นแหละครับ
กูจะขายแซลมอนแล้วไป ว้าจริงเหรอ
จริงครับ
คนไทยนี่คือกินแซลมอนเยอะมาก
แซลมอน lover นี่คือคนไทยเบอร์หนึ่งเลยครับ
เบอร์หนึ่งนะทั้งนั้นที่เราไม่ได้รู้จักมันมาก่อน
เบอร์หนึ่งคือคนไทย ครับผม
แต่ว่ากินแล้วถูกปากถูกใจวันละแสนสามสิบวันสามล้านนะ
ครับผม
ต่ำๆนะเพราะบางวันคือเด้งไปสองถูกไหมสองแสน
ถูกต้องครับถูกต้องมันจะจะถัวกันไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับผม
ดังนั้นขายแซลมอนเนี่ยอาชีพรวยได้เลยปีหนึ่งก็สักสามสิบหกล้านนะ
ครับผม ครับผม
คุณจะ mix เป็นซาซิมิ
ใช่ตัวนี้จะเป็นซาชิมิ mix สามอย่างของเราครับ
โอเค
อันนี้ก็ของนอร์เวย์ส่วนทูน่าก็จะเป็นของ yellowfin ครับทูน่า yellowfin
Yellowfin yellowfin ก็ฟินแล้วจริงๆแค่
ใช่ครับ
yellowfin ก็ฟินแล้วคุณไม่ต้องไปถึง bluefin
ครับผม
yellowfin ก็ happy แล้ว
ใช่
ผมชอบมากนะพ่อค้านี่ไม่มีคำว่าหลอกใช้อะไรบอกตามนั้น
ใช่ครับอันนี้จะเป็น signature ของเราอีกอย่างหนึ่งเหมือนกันจะเป็นหอยเชลล์จากฮอกไกโดครับผม
อันนี้จากฮอกไกโดเลย
ฮอกไกโดโดยตรงครับส่งตรงมาเลยครับ
เอางี้ของดีไม่มีย้อมไม่ใช่ไปเอาหอยจากที่อื่นมาแล้วมาใช้อันนี้จากญี่ปุ่น
ครับผมถูกต้องครับถูกต้องครับฮอกไกโด
งั้นพูดได้เต็มปากว่าวันนี้คุณมากินที่นี่เหมือนคุณบินไปญี่ปุ่นไหม
ถูกต้องครับผม
หลักการเดียวกันกินเลยได้ไหมกุ้งอะ
อันนี้เป็นกุ้งขาวครับผมของไทยเนี่ยแหละครับปกติแต่เราก็จะทำแบบเป็นเหมือนพวกกุ้งแช่น้ำปลาอะไรเงี้ยเผื่อลูกค้าเรียกร้องเยอะ
คุณดูเด็ปกติเนี่ยเราจะเห็นซาซิมิแบบนี้แต่กุ้งแช่น้ำปลามันจะไม่ได้มาแบบนี้มันจะอยู่ในถ้วยพอเอากุ้งแช่น้ำปลามาใส่ให้มันเหมือนแบบซาซิมิญี่ปุ่นโคตรน่ากินเลยนะ
ครับ ครับผมนี่แล้วเราก็จะราดซีฟู้ด
ดูดิ
on top ไป
on top เลยแล้วกินแบบเหมือนซาซิมิเลย
ใช่ครับผม
จับมือหน่อย คุณมันสุดยอดจริงว่ะงั้นเราเดินมาดูกันอีกเรามีอะไรขายบ้างฝั่งนี้ก็มีเหมือนกันแซลมอนอันนี้ตัวดอง
ครับผม ใช่ครับ
กุ้งดองเห็ดซีดแบบนี้แซบซีดแบบนี้น่าโดนมากยำสาหร่ายปูอัดเผื่อใครชอบสายนี้ไปยำสาหร่ายปูอัดแต่นี่นี่ร้านคุณยาวไปถึงนู่นเลยเหรอ
ใช่อันนี้ก็จะเป็นเซต ครับผม ใช่สุดนี่เลยครับ
มีข้าวเลย
เป็นข้าวหอมญี่ปุ่นครับ
คุณไม่ได้เอาข้าวหอมไทยมาทำนะอันนี้คือเป็นเม็ดจากญี่ปุ่นนะเม็ดมีความรีดังนั้นแปลว่าคุณเอาแซลมอนมาโปะข้าวกลายเป็นด้ง
ถูกต้องครับทำได้หมดครับเนี่ยเราก็มีท็อปปิ้งตรงนี้ครับลูกค้าอยากเอาไปโปะอะไรเต็มที่หมดเลยครับ
เดี๋ยว มีอีกนี่แปลว่าคุณทำด้งตรงนี้ได้เลยนะ
สามารถทำได้จากตู้นี้ครับผม
ผมเอาข้าวมาหนึ่งอันวันนี้ผมอยากกินครับผมเอาท็อปปิ้งเป็นแซลมอนเอาเป็นสามอย่างอ่าเป็นข้าวสามสี
ครับ
มีแซลมอนมีทูน่ามีโฮตาเตะเสร็จปุ๊บเอาอิกุระด้วยครับโปะปั๊บเอาไข่กุ้งด้วยครับเอาหมึกวาซาบิด้วยครับยำสาหร่ายยำแมงกะพรุนโปะปั๊บคุณมีแถวแถวสุวรรณภูมิไหมร้านคุณอะ
<laughs> ไม่มีครับตอนนี้
ส่งไหม
ส่งได้
ค่าส่งแพงไหม
ถ้าส่งคิดตามระยะทางแต่ถ้าจากนี้ไปสุวรรณภูมิก็หูฉีกเหมือนกันครับ
งั้นคุณไปเปิดแถวนู้นให้หน่อย
แต่ถ้ามีโอกาสผมก็จะไป
เปิดเลยเดี๋ยวผมช่วยหาที่ให้เดี๋ยวลงทุนให้ด้วยอยากกินโอ้มันจะดีมากอ่ะเพื่อนเอ้ยตายแล้วอิจฉาคนแถวตลาดสดธนบุรีมากเลยอ่ะ
<laughs> ครับ ครับ
คุณมีแต่ของกินอร่อยอ่ะพี่เบนโอ้โหขอบคุณมาก
ครับผม
พี่เบนเลี้ยงข้าวเอาจริงนะผมแม่งไม่รู้สึกว่าผมไปกินข้าวที่ตลาดเลยผมรู้สึกว่าผมอยู่ตลาดปลาจริงกล่องเกิ่งพี่ทำถึงมาก
ครับ
ขออนุญาตนะครับร้านนี้ผมต้องชิมอะไรก่อนกินอะไรก่อนครับ
ลองระดับแรกก่อนเลยครับเนี่ยครับจะเป็นซาชิมินะครับแล้วแต่ลูกค้าชอบแบบบางหรือแบบหนาครับ
โอเคผมหนาๆไปเลยแล้วกัน
หนาๆไปเลยครับจะได้จุใจ
นี่เลือกได้ด้วยเหรอจะเอาแร่บางหรือแร่หนา
ร้านนี้ตามสั่งลองซีฟู้ดด้วยก่อนอันนี้จะเป็นไฮไลท์ของร้านผมเลย
จริงเหรอ ถ้าคุณจะกินเนี่ยซาซิมิวาซาบิทั่วไปมีอยู่แล้ว
มีอยู่แล้วหาได้ทั่วไปครับ
ร้านนี้ต้องซีฟู้ด นี่ชุ่มฉ่ำเลยนะครับเพื่อน อืม ปิดกล้องเลยจะนั่งกินสักชั่วโมงโอ้โหโคตรแซ่บเลยอ่ะ
ลูกค้าต่อคิวคือถ้าปั่นไม่เสร็จยังไม่เอาจะยืนรอครับเพราะว่าเนี่ยเราทำครั้งต่อครั้งวันต่อวันไม่ได้ทำค้างครับไม่มีสารกันบูด
นี่มันคือการปั่นเพราะอะไรว่าหนึ่งคือเนื้อละเอียดแต่มี texture
ครับผม
แล้วพริกเพิกมะนาวเนี่ยของเขาถึงจริง
มะนาวสดครับ
มันไม่ใช่แบบว่าสำเร็จรูปอะน้ำมะนาวสำเร็จรูปคุณกินคุณรู้เลยอะ
ถูกต้องต้นทุนแพงหน่อยแต่ผมยอมแลกผลตอบแทนคุ้มค่าครับ
ถ้วยอย่างเดียวอะขายเท่าไหร่
ถ้าเป็นถ้วยนี้เหรอครับสิบห้าบาท
กำไรอยู่ไหนอะมะนาวก็แทบเกินแล้วถูกป่ะ
กำไร กำไรไม่ต้องเยอะหรอกครับเอาไปพึ่งช่วงมะนาวถูกมะนาวแพงเอาเราไม่ได้หวังกำไรจากตรงนี้อยู่แล้วอยากให้แบบลูกค้าแบบมีเครื่องเคียงที่ทานแล้วรู้สึกว่ามันถูกปากอะไรอย่างเงี้ยครับ
วาซาบิจากไหนครับ
อันนี้จะเป็นบดสดครับขูดจากหัวสดจากญี่ปุ่นมาเลยครับแล้วก็อัดใส่ฟอยล์มา
พอ texture มันชัดเจนว่ามันไม่ใช่วาซาบิแบบกะโหลกกะลาทั่วไปถ้าบางครั้งคุณไปกินร้านอาหารญี่ปุ่นคุณไม่ได้อย่างเงี้ยผมพูดจริงผมสายแซลมอนกินทุกสัปดาห์เลยบางทีกินเสียอารมณ์ด้วยวาซาบิบางที่อ่ะไม่ได้ทำดีๆแบบนี้ด้วย
อ่าจริงครับ
แล้วราคาเกินเรามาอันต่อไปที่ผมต้องกินมีอะไรครับจะดองหรือจะไปทางนั้นก่อน
อ่า อ่าไปดองก่อนดีกว่าครับ
มาดองก่อนนะครับ
ใช่ไปทีละ step ครับ
แซลมอนดองต้องจิ้มอะไรไหมครับของแท้
ซีฟู้ดเหมือนกันครับอันนี้แล้วก็โรยไข่กุ้งนิดนึงโปะกับข้าวใช่ครับแต่จริงๆตัวนี้ถ้าครบเซตมันต้องห่อสาหร่ายด้วยนะครับ
โรยไข่กุ้งด้วยเหรอ ต้องห่อสาหร่ายไปด้วยแต่เดี๋ยวเพื่อนไม่เห็นขออนุญาตนะไป
ดอง
ขอบคุณนะที่นำของอร่อยแบบนี้ขึ้นมาไปกุ้งมันนี่เด็ดหางให้แล้ว
ใช่เรียบร้อยแกะให้เรียบร้อยหมดครับเตรียมแค่ตะเกียบอย่างเดียวครับ
อืมลดความอ้วนอยู่กินตอนห้าทุ่มขอแนะนำเป็นโปรตีน
โปรตีนที่ดีครับ
โคตรดีเลย
อ่าแล้วก็มาที่เนี่ยทูน่า yellowfin กันครับ
นี่ อี พี อื่นผมไม่กินขนาดนี้นะที่ผมกินให้วันเลยนะโอ้โหน่าดีมากสุดท้าย
โฮลาเตะครับผมหอยเชลล์จากฮอกไกโดครับ
โคตรหวานอ่ะนี่คือต้องบอกคนในกองเลยนะตากล้องอย่าคือน้ำลายผมรู้พี่หิวผมขอโทษแต่แม่งดีจริงๆหมดเซตเนี้ยคิดตังค์ผมมาเนี่ยเท่าไหร่
พันต้นๆกลางๆประมาณนี้ครับ
ผมเหมาเลยเอากลับบ้านใส่แช่เย็นให้ผมหน่อย
ได้ครับผม
บอกในรายการผมไม่ได้มารายการมานั่งกินฟรีนะ ผมเหมาเลย
<laughs>
จุดเริ่มต้นของคุณเบนทำไมอยู่ดีมาขายแซลมอนขายซาซิมิแบบนี้
ก็ช่วงโควิดกำลังเริ่มซาซาอย่างเงี้ยครับแล้วก็แบบว่าเหมือนงานประจำผมก็ทำที่บาร์อย่างเงี้ยแล้วมันก็โดนสั่งปิดไปตัดสินใจหาอะไรทำ
มีตั้งเยอะตั้งแยะทำไมเลือกมาขายแซลมอน
คือผมเป็นคนชอบอยู่แล้วไปตามห้างอะไรเงี้ยครับผมชอบทานมาหกชิ้นอย่างเงี้ยว่าราคาเขาสูงนะเราก็เริ่มแบบว่าสงสัยว่าเอ๊ะทำไมมันแพงวะจริงๆต้นทุนมันเท่าไหร่เองอะไรเงี้ยเราไปตามหา research ต้นทุนเขาอ่ะมันไม่ได้เยอะขนาดนั้นผมอยากขายอาหารที่คุณภาพเดียวกับในห้างแต่ว่าราคาฉีกลงมาจากเขาตั้งเยอะให้ลูกค้าทุกกลุ่มประเภทอย่างเงี้ยครับจับต้องถึงได้
ไอตอนที่คิดแบบนั้นคิดถึงกำไรไหม
ช่วงนั้นก็ยังไม่ค่อยคำนวณหรอกครับแต่เราแค่อยากรู้ว่าเออทำไมคนธรรมดาเขาแบบเขาบอกแพงวะเวลาชวนเพื่อนไปกินอย่างเงี้ยแบบเอ้ยไม่เอาแพงครั้งเดียวพอนะไม่อยากทานบ่อยอะไรเงี้ยครับครับ
อืม ทำไมต้อง Salmon Cat ด้วย
ผมเลี้ยงแมว ง่ายๆเลย
วิธีการทำแบรนด์ที่ถูกต้องคุณเลี้ยงอะไรก็เอามันมาตั้งร่วมของที่คุณขายคุณก็ได้แล้วฉีกกฎการทำแบรนด์เปิดร้านมาขายดีเลยไหมฮะ
ช่วงออนไลน์แรกๆยังไม่ค่อยไอ้นี่เท่าไหร่ยังจับจุดไม่ค่อยถูกครับแต่พอมาเปิดเป็นหน้าร้านที่ตลาดเนี่ยครับพลุแตกเลยครับ
อย่างที่บอกก็คือว่าเดือนหนึ่งเนี่ยล่อไปก็ประมาณสักสามล้านได้เคยคิดมาก่อนไหมว่าการขายแซลมอนขายนู่นนี่นั่นของเราอะยอดขายได้เยอะขนาดนี้
ได้ ไม่เคยนะครับเนื่องด้วยจากราคาผมด้วยราคาผมถูกทุกคนจับต้องถึงได้สะอาดแล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บแล้วก็การบริการที่ดีครับอย่าง
แต่คุณจำเป็นต้องหาวัตถุดิบที่สดและต้องคงมาตรฐานคือคุณใส่องค์ประกอบความเป็น original มาครบเลยใบเบยทุกอย่างสุดยอดจริงอ่ะและคำถามสำคัญในวันนี้ครับระหว่างแซลมอนกับพ่อค้าอะไรแน่นกว่ากัน
ผมให้แซลมอนผมแล้วกัน
<laughs> ตอนนี้เนี่ยมีสาขาที่นี่ที่เดียว
ใช่ตอนนี้มีที่นี่ที่เดียวครับที่ตลาดสดธนบุรีครับ
ตั้งใจจะขยายสาขาไหม
ในอนาคตไม่แน่ครับ
ช่วยขยายหน่อยสุวรรณภูมิบางนาบ้านเราขยายมาที่รังสิตอีกที่ก็จะดีเอาล่ะถ้าอย่างนั้นครับวันนี้เราได้เห็นแล้วว่าไม่ว่าเคยทำอะไรมาก่อนถ้าสิ่งที่ชอบสิ่งที่รักเอามาทำตามหาจริงๆสามารถทำได้พูดได้เต็มปากว่าวันนี้เนี่ยการขายแซลมอนซาซิมิตรงนี้เนี่ยเป็นอาชีพหลักและได้ดีด้วยนะกับ
ครับ ผม ครับ
Salmon Cat นะครับตั้งอยู่ที่โปรโมทอีกสักที
ร้าน Salmon Cat นะครับตั้งอยู่ที่ตลาดสดธนบุรีล็อก เอ สองห้าห้า เปิด แปดโมงครึ่งถึงทุ่มครึ่งครับผมแต่ถ้าเป็นวันเสาร์ที่จะอยู่ที่ปิดสองทุ่มครับผมทาง Delivery จะมี ไลน์ แมน แล้วก็มีทาง Robinhood ด้วยครับหรือว่าสามารถสั่งเข้ามาใน ไลน์ แอดทางร้านได้สามารถให้เช็คระยะค่าส่งหรือว่าถ้าลูกค้าแบบว่าอยากจะมารับเองโทรมาก่อนแล้วจะมารับอะไรครับได้หมดเลยครับ
เป็นฝากหน่อยกับคนที่อยากจะออกมาทำธุรกิจแต่ยังมีความกังวลอยู่ให้กำลังใจสักนิดนึงครับ
ก็อยากให้พี่ๆน้องๆทุกคนนะครับที่แบบว่าอยากทำธุรกิจแต่ว่าแบบไม่รู้ว่าเราจะเริ่มอะไรจากตรงไหนกลัวว่าจะขาดทุนกลัวจะกำไรอะไรแรกๆอย่างเงี้ยผมอยากให้ลองลองเริ่มทำดูก่อนครับต้นทุนกำไรเนี่ยชั่งไว้ก่อนถ้ามัวแต่มานั่งคิดอย่างเดียวก็จะไม่ได้ทำอะไรลงใจไปกับมันแล้วสิ่งดีๆก็จะกลับมาเองครับ
นี่คือวิธีคิดในการทำธุรกิจของพี่เบนนะครับและเพื่อนครับนี่คือ
ครับ
Business สอง เอ็กซ์ ครับรายการที่ตามหาคนที่ทำมากกว่าคนอื่นเป็นสองเท่าเพื่อจะได้ประสบความสำเร็จมากกว่าคนอื่นเป็นสองเท่าและนี่คือ Salmon Cat ตลาดสดธนบุรีผมบอกเลยผ่านเมื่อไหร่คุณต้องแวะมาและสำหรับนักธุรกิจหัวใจฮีโร่ครับวันนี้ครับ Business สอง เอ็กซ์ ของเราขออนุญาตมอบเป็น gift set กล่องนี้ให้นะครับมีตั้งแต่นี่เลยครับถุงฮีโร่หรือจะเป็นถุงใสไฮโซนะครับคนเหนียวคุ้มค่า
ถุงหิ้วฮีโร่เหนียวใสใส่อะไรก็ขายดีมั่นใจใช้ฮีโร่หยิบง่ายลูกค้ามาเยอะชั่วโมงเร่งด่วนในหยิบกันหยิบสะดวกเลยและออเดอร์จะเยอะแค่ไหนหนักแค่ไหนก็ใส่ได้เอาอยู่ใช้ถุงฮีโร่ครับ